โอเค พบกันในเกม Forbidden Siren สอง ใน อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้ว โฮ้เยี่ย มาเล่นด่าน ที่จริงมันมีด่านของ มาโมรุที่ ปลดล็อกไม่ได้เหมือนกันนะ งงเหมือนกันมันมีสามด่าน ไม่มีสี่ด่านละ มีของมาโมรุ แล้วก็มีของพี่ชูด่านหนึ่ง แล้วก็ ด่านชิเกรุหนึ่งด่าน ก็คือตอนนี้ที่เล่นไม่ได้ก็คือมีประมาณ สี่ด่าน แย่จัง แถวนี้ก่อนนะ มีชั้นสองเลย มาโมรุอิซุกิ โอ้ย คิดถึงจังเลย หายไปตั้งแปด part เฮ้ย เธออยู่นี่นี่เอง
Come here.
อย่างนี้สิ
Look.
ดูนี่นะ วัด
In this world,
ในโลก นี้
everything tries to stay the same.
ทุกอย่างพยายามเข้าหากัน
If we don't hurry,
ถ้าเราไม่ รีบมาก
it'll revert to the way it was.
มันก็จะไปตามทางของมัน
Back into the chaos or nothing.
กลับเข้า สู่ความโกลาหลหรือไม่มีอะไรเลย ฮะ
You...
เธอ
You believe me,
เธอเชื่อฉันไหม อ่ะ
don't you? I've been waiting for you
ฉันรอ
for so long.
เธอมานานแล้วนะ ประโยคมันซิมจัด อะไรวะ The hell man โอเค Acquire the Grim of Mortar คำใบ้ที่หนึ่ง ต้องการ Object Can you see way outside of walking distance อ๋อ ต้องการอุปกรณ์ที่สามารถ พาออกไปข้างนอกได้ คำใบ้ที่สอง Item อ๋อ This item you need to find is in the collection ต้องหา ต้องการไอเทมที่ เพื่อ เพื่อไฟล์คน location โอเค ตามหา object ง่ายด่านนี้ ซ่อนเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ซ่อน โอเคก่อน ง่ายๆด่านนี้ก็คือ หาแบตเตอรี่ ตัง แล้วก็ครีมตัดลวด โอเค ข้างหน้ามีผีป่ะ จอยใส่อีกแล้ว สปายวัตตักเกอร์ ระยะเผาขนสวิเบคอน ปืนมา ปืนมาโอเค เก็บไป ใช้หลักการเดียวกับ พี่ทาคิ ใช้ปืนหลักไม่ต้องใช้ใช้แต่ปืนสำรอง สลับเก็บเอา โอเค อืมอันนี้ come here ไม่ใช่ นึงนะ โอเค เอาเจ๊ เจ๊อีกแล้วเหรอ มามามา ผมจะจัดการเจ๊เอง ระยะเผาขนสามสองหนึ่งตูม ระยะเผาขนรอบสอง ตูม โอเคมันกลับมา ปิดไฟฉาย ออกมาสิไปสิจ้ะ โอเค เราต้องสนีค อืม เก็บมา แล้วก็ไปเก็บแบตเตอรี่ เก็บสิครับ เอาไว้ใช้ทำอะไรนะอ๋อก็แบตเตอรี่ก็คือแบตเตอรี่ไง งงอะไรพี่ โอเค มอบมอบมอบ เอ่อ inspect โอเค มัน insert แบตเตอรี่ แล้วก็หยอดตัง ไป สนีหลบก่อน ปิดแก้ไว้เดี๋ยวผีมันลุกก็จะยิน ชิบหายละเฮ้ยเจอละเจอละ ชิบหายละ ผีลุกมา ต้องซ้ำ ซ้ำโอเค เราต้องสนีค โอเค ปืนเอาปืนมา ท้ายหกสี่เยี่ยม ระยะเผาขนดีที่สุด Come here <laughs> ไอ้เคยเคยดูหนังเรื่องไอ้ Before Sunrise ก็น่าจะเข้าใจ มันเป็นเพลงที่ มันเป็นเพลงที่นางเอกชอบฟังไง Come here โอเค ครีมตัดลวด เก็บ เก็บสิครับ
Think you can use that?
คิดว่าจะใช้ได้ผลเหรอ เอ้าไอ้ห่านก็ได้ผลสิวะ เชื่อฉันสิ โอเค หมดแล้ว ไม่มีใครมาหยุดยั้งเราได้ ผีรันเวก่อน โอ้ยเหี้ยลุกลุกลุก สัตว์ลุกเหรอ ลุกเหรอ ลุกเหรอ ยิงนะ อืม หัวแตก ระยะเผาขน <laughs> ขี้เกียจใช้ first person นะ ยิงยาก Let's go ไป อ๋อปิดไฟฉาย โอเค อืม เน้นเน้น อินสเปกเลย อืม ตัดได้อยู่แล้ว ตัดเลย โอเค
What's this?
นี่อะไรเนี่ย
Come on.
มาเถอะนะ
Okay.
โอเค ต้องเป็นของแม่แน่เลย ต้องอยู่ใกล้ๆ อืม Mission accomplished ยูริคิชิดะ Underworld อ๋อ ต่อเลยนี่หว่า โอเค เปิดประตูเจ็ดหลัก นำเป้ก็เสือกเปิดประตูเรียบร้อย มากับฉัน มากับฉันเถอะนะ ไอ้เหี้ยเอ้ย โคตรสยองเลย เฮ้ย ใครวะ เร็วเข้า รีบวิ่ง ฉันตรึงมันไว้ไม่อยู่หรอกนะ เฮ้ย นั่นตัวละครใหม่วะ อะไรวะ อะไรคือตรึงมันไว้ เร็วโกะ ไม่นี่ ไม่ใช่เธอ มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ฉันเห็นเธอแล้ว ฉันเห็นเธอแล้ว คานาเอะ เธอใช่ไหม ฉันเหงามากเลย ฉันอยู่ตัวคนเดียวในที่มืด ต้องเป็นเธอใช่แน่เลย ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไป พวกมึงมีความสัมพันธ์อะไรกันหรือเปล่าวะเนี่ย ชู คานาเอะ มองฉันอยู่ เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะชู ห้ามมอง คานาเอะเหรอ โคตรสิงเลย เรียบร้อยโดนงาบไปเด็ก อ้าวพี่ยูริโตะ เมื่อกี้อยู่กับคิริอยู่เลย หายไปไหนวะ ทำไม ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย อ้าว พี่ตำรวจ อยู่ดีตำรวจตาย อ๋อคุณมิสว่า ลุยกับอลันเวกอยู่ ไอ้เหี้ยกลายเป็นตัวอะไรวะนั่นน่ะ ไป What Jesus หนีสิครับ Oh my god หนีหนีหนีเออคิดถูกแล้ว เร็วเข้า รีบออกไปจากที่นี่ ตัวอะไรวะน่ะ อารมณ์เหมือนอสุจิเวอร์ชั่น ตัวใหญ่ Scroll chapter two at the ship What the hell ก็คืออีชูกลายเป็นเครื่องบูชายัญเหรอเนี่ย chapter สิบสาม Yes Yes เฮ้ย ไม่เห็นเล่นตัวละครอื่นด้วย แล้วฉันจะรู้ไหม เอาไงดี เดี๋ยวขอตัดไว้เพียงนิดนี้ก่อน เดี๋ยวตัดไปเดี๋ยวค่อยมารวมกัน โอเค อิกุโกะ อิฟูนิ